สวัสดีครับพบกับผมกับเจ้า BR-V Sport Crossover อีกรุ่นหนึ่งของทาง Honda นะครับ ตอนนี้ผมพามาดูภายนอกก่อน ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม แล้วก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ รับกับไฟตัดหมอกคิ้วโครเมียมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก สิบหก นิ้ว ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ทั้งรุ่น ห้า ที่นั่งแล้วก็ เจ็ด ที่นั่ง ตรงกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นกระจกแบบพับเก็บไฟฟ้า แล้วก็พร้อมด้วยไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้านข้างจะตกแต่งด้วยซุ้มล้อสีดำทั้ง สี่ล้อนะครับ ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้น รับกับล้อแม็ก สิบหก นิ้วนะครับ ตัวประตูมือจับจะเป็นโครเมียมรับกับกระจังหน้า แล้วก็คิ้วไฟตัดหมอกนะครับ เรามาดูภายในของเจ้า BR-V คันนี้ก่อนดีกว่านะครับ ภายในของ BR-V คันนี้เนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยสวยเด่นสะดุดตาแน่นอนด้วยวัสดุภายในที่เป็นหนังแท้ผสมหนังสังเคราะห์ รับด้วยแถบ สีแดงนะครับ ดูความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ตัวคอนโซลหน้าเนี่ยเขาดีไซน์มาเป็นแบบ piano black แล้วก็จะมีเป็นคิ้วโครเมียมนะครับ ส่วนเครื่องเล่นเนี่ยของเจ้า BR-V คันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องเล่นแบบสัมผัสหน้าจอ เจ็ด นิ้ว รองรับฟังก์ชันด้วยการบลูทูธก็ได้ ยู เอส บี ก็ได้ หรือว่าจะเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ได้นะครับ ระบบแอร์ของเจ้า BR-V คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นระบบแอร์ออโต้ ขึ้นรถมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราสามารถเปิดให้มันระบายอากาศได้เลยนะครับ ส่วนห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็จะมีตรงแอร์เพดาน ไม่ต้องกลัวว่าผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยจะร้อนหรือว่าจะอึดอัดนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาเปิดเนี่ยแอร์มันจะเย็นทั่วห้องห้องโดยสารเลยนะครับ ด้านหลังกันดีกว่านะครับ ตัวเบาะตัวเนี้ยมันจะเป็นพับแบบ หกสิบ สี่สิบ แล้วก็เป็นพับแบบพับตลบเดียว สามารถเข้าไปอยู่ เข้าไปที่ห้องโดยสารตอนที่สามได้เลยนะครับ สามารถปรับพนักพิงได้สามระดับ ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเข้าไปนั่งแล้วจะอึดอัดนะครับ แล้วก็ส่วนพื้นที่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าพื้นที่หัวเข่า หรือพื้นที่เฮดรูมของเราเนี่ย จะติดนะครับ เพราะว่าเหลือพื้นที่ไว้ให้เราได้ พักผ่อนเอนกายสบายตัวมากนะครับ ส่วนพื้นที่ด้านหลังเนี่ย ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยพับเก็บได้สามแบบ คือพับแบบพนักพิง ห้าสิบ ส่วน ห้าสิบ หรือจะพับเก็บทั้งหมดเลยเพื่อให้เป็น พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระได้เยอะขึ้นนะครับ เรามาดูในส่วนของท้ายของเจ้า BR-V คันนี้กันก่อนนะครับ ดีไซน์ตัวนี้จะเป็นทรงสปอร์ตมากขึ้น ด้วยไฟท้ายแบบ C shape ตัวฝาท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ one push มีระบบไฮดรอลิกรองรับนะครับ เปิดและสามารถปล่อยได้เลยนะครับ ห้องโดยสารด้านท้ายเนี่ย สามารถพับเก็บแล้วก็ขนสัมภาระได้เยอะนะครับ เรามาดูในส่วนของขุมกำลังของเจ้า BR-V คันนี้ก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แรงม้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า เนี่ยเทียบเท่ากับว่าถ้าเวลาเราขับรถเดินทางไกลเนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้ก็รองรับได้นะครับ หรือว่าจะขับในเมืองก็ประหยัดน้ำมันเช่นกัน สำหรับราคาค่าตัวของเจ้า BR-V คันนี้อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถมาทดลองขับ หรือว่ามาชมรถของจริงได้ที่โชว์รูมอ่อนนุชของเราได้เลยนะครับ